มืดตึ๊บเลยบ้านข่อยบัดนี้พี่น้อง พอใบไม้ขึ้นเต็มมันก็สิมืดตึ๊บโลดเนาะ โอ้ย ยามมื้อเช้าก็มาหาเลาะป่าแต่เช้านะ บอกหมาว่าเดี๋ยวแม่ไปเลาะป่าก่อนเด้อ จะไปด้านหน้าก่อน ค่อยสิอ้อมไปด้านหลังภูเขาพุ้น ค่อยสิไปพุ้นดอก มานี่ก่อน หาย่างเลาะเบิ่งเห็ดก่อนเด้อพี่น้อง อันเห็ดอันนั้นที่ว่ามันกำลังเกิด อันเป็นตุ่มๆ ไว้น่ะ ข่อยบ่ทันได้เอา มันบ่ทันได้ใหญ่ เดี๋ยวสิไปจอบเบิ่งก่อน มันก็ใหญ่ซ่าแท้ว่า หรือข่อยไปบายมันบ่ แต่ว่าอันที่อยู่เลาะในป่าลึกๆ นั่น หลังบ้านลึกๆ พุ้น ตีนสวนพุ้น พันอันนั้นเด้บาด ใหญ่ไว 2-3 มื้อนี่บ่ ใหญ่แล้วหั่นนะ สิไปนี่ซะก่อนดอก ไปซ้ายก่อนค่อยไปขวา มื้อนี้หกเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็มาดูแลบ่ไหวแล้วนี่ นี่ ซุปีข่อยก็สิมาตัดซุมมื้อนี้ล่ะ เดี๋ยวปีนี้ล่ะ จักหน่อยก็สิได้มาตัดแล้ว มือหยิกมืองอพุ้นแล้วบาดนี้ตัดเข้าไป มันก็ใหญ่ไว มันก็ใหญ่ซุปีนำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ต้นอันนี้นะ ถ้าบ่ตัดบอกเขาเป็นพุ่มฮกที่สุดเลย รกมาก เป็นพุ่มใหญ่ซ้ำนะ ตอแข็งแรงซ้ำ เพราะฉะนั้นเราต้องทำลายเขา <coughs> ยังเมื่อยอยู่หลายอย่างอยู่พี่น้อง ข่อยก็เฮ็ดนำบ่ทัน ย่างหาเบิ่งเห็ดกันบัด โอ้ จักอีหยังเป็นหยังก็จั่งซี้ตั๊ว ถ้าบ่ตัดแล้วมันก็หก จ่มอีกแล้ว โอ้ นี่ มันดอกอันนี้ก็งามอยู่ตัวนี้ แต่ว่านางนี่สิสูงเด้อพี่น้อง สิบอกให้ จักว่าต้นอีหยัง นี่แหม นี่ แต่มันต้นอีหยัง แต่ว่าดอกเขาก็งามอยู่ แต่ว่ามันหันสูงน่ารำคาญ สูง บ้านฮกพร้อมพี่น้อง ฮกป่าหนา ป่าหนาทึบเลยทีเนี้ย เพราะต้นอันนี้แหละ เปลี่ยนเป็นเงินได้ไหม หนาๆ แบบนี้ เจ้านกน้อย เจ้านกน้อยจิ๊บจิ๊บ เขียวไปเบิดนี่ ต้นอันนี้ล่ะมันปกคลุมพี่น้อง มื้อนี้ฟ้าวย่างแต่เช้า 7 โมงเช้าก็ย่างป่าแล้ว สิย่างไปด้านหน้าด้านหลังพู้น ถ่ายคลิปไปนำ ไปจอบเบิ่งเห็ดไปนำหั้นนะพี่น้อง สายมาก็สิได้เฮ็ดแนวอื่น งานหลาย ในบ้านก็อุลุงตุงนังอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าผู้ใดดอกเนาะ <coughs> เฮ็ดไปหน้าที่ไผมัน แต่ว่าหน้าที่ข่อยนั่น ฟ้าวลงยูทูบให้มันแล้ว แล้วก็ค่อยเฮ็ดอย่างอื่น <laughs> พอได้ค่าอาหารหมาอาหารแมวอยู่เด้อพี่น้อง อย่าว่าก็เลย เพราะว่าเป็นคนชอบลงยูทูบอยู่แล้ว เป็นคนชอบลงไอ้สับโซเชียล เป็นคนชอบลงไอ้ ลงคลิปลงคลิปอยู่แล้วนะ เพราะความเหงาหั่นล่ะพี่น้อง เพราะความเหงา ความบ่มีเพื่อน เฮาก็เฮ็ดไป พอมีคนมาทักทายก็รู้สึกดีนะ ก็รู้สึกดีนะ เขาก็มาทักทายเรา เราก็ไปหาเขาแน่จั่งซี้นะ แต่ว่าถึงไม่มีใครทักทาย ฉันก็ลงคือเก่าแหละพี่น้อง ต่างเมืองต่างหยังก็ลงไปก็แล้วแต่ผู้ใดสิเบิ่งหั้นนะ เบิ่ง โอ้ มาหกเด้อเนาะ โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้อง หกคักบ่ เว้าบ่ออกเลยละ ข่อยย่างมาฮอดนี่ข่อยเว้าบ่ออกเลย สวนผลไม้ข่อย หกโพด อย่าให้ได้เมียเด้อ เมืองไทยนี่ สิซื้อลอตเตอรี่มาลุ้นแม่มหลายๆ โลด คือนั่นถืกแท้เนาะ <laughs> อยู่นี่ข่อยก็ซื้อตลอดนะ ข่อยบ่ถืกกับพี่น้อง ถืกยาก ถ้าถืกยาก โอ้ย มันคือบ่ใหญ่วะ แล้วเขามาจับมันดูติ นี่ เห็นบ่ จับอีกซะเถอะ ใหญ่ยากแท้เจ้านี่ ฮะ 2 อาทิตย์แล้ว มันเกินไปแล้ว เทื่อ 3 มื้อนี่สัตว์ดงๆ แสดงว่า โอ้ย นี่แหละ ปีกายนี่ข่อยสู้ ต่อสู้กับอันนี้แหละนี่ ต้นตำแยนี่ ต้นอัน โอ้ย ต่อสู้กับมัน คันว่าซั่นเด้อพี่น้องนี่ คันขาหยาบๆ ข่อยเอาอันแนวเครื่องตัดหญ้าน่ะมาตัดไหลพรวดๆ โอ้ ปีนี้ขึ้นว่ะ ขึ้นลับซาบลับซาบแล้ว โอ้ ตาย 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 บ่เฮ็ดบ่ได้เด้นี่ บ่เฮ็ดต้องฟ้าวมาแล้ว มันหกโพด ตาย เฮ็ดจั่งใดล่ะวะ ข่อยก็สิมีแฮงเฮ็ดน้อว่ะพี่น้อง โอ้ ผักติ้ว ผักติ้วฝรั่งข่อยก็มาเก็บไป เห็นบ่ ยอดมัน ยอดมัน เห็ดบ่ทันได้เกิด เห็ดบ่เกิดก็บ่ได้กินเด้อ มาจอบเห็ดกัน ขอนนั่น <coughs> โอ้ ไหนๆ ก็มาแล้ว เอาอันนี้ไปนำกันดอก อันนี้แหม อันดอกอันนี้นี่ ยอดอันนี้แหละ อิหยังก็แล้ว สิว่าหยังลืมซ้ำ กระเทียมป่า เออ เฮาก็คิดได้ กระเทียมป่าไปกิน ไปคั้นส้มนำก่อน ไหนๆ ก็มาแล้วนะ เห็นมันงาม จัดมันซะเลย เดี๋ยวมันสิแก่ ตอนย้ายมาใหม่ๆ ก็กังวลว่า มันสิบ่มีบ่น้อ มันสิมีบ่น้อ อันอยู่บ้านหลังเก่าขนาดอยู่ในเมืองมันมีต้นเดียว โอ้ย แพงว่าซั่นเด้พี่น้อง ข่อยเลยหวงว่าซั่น ย้านหมาไปเยี่ยวใส่ ย้านหมาไปกัดไปเฮ็ดมันล้มน่ะนะ พอทีนี้ เออเฮ้อ หลายคักสมใจ อยู่นะ มันก็แซ่บเนาะ เห็นบ่ ยอดเขานี่แหม นี่ พอสีอัน สีขาวดอกออมซ่อมคือดอกขะนอกขะนานี่นะ มันแซ่บตัวพี่น้อง ข่อยมักอันคั้นส้มก็แซ่บ กินกับป่นนี่นะแซ่บ อ้าว ถอนเอาต้นบัดนี้ เอา ได้ปลาสบะใหญ่มาอยู่เมื่อวาน ย่างไว้กิน กินไป ย่างไปสองตัวบักใหญ่ ตัวหนึ่งให้แมว อีกตัวหนึ่งเจ้าของกิน ก็ยังอยู่ส่วนหนึ่งกินบ่เบิด มันตัวใหญ่ ก็พอดีไปเฮ็ดป่นก็น่าว่ะ เนาะ ป่นกับอันนั้น เฮ็ดป่นกิน แล้วก็ไอ้ต้มไข่เนาะ แม่นละ พอแล้วค่ะไป เห็นผักงามแล้วอยากกินป่นโลดเด้อข่อย เป็นคือข่อยบ่พี่น้อง ผักงามแล้วอยากกินป่นโลดหมู่เนี่ย เออ งามคัก ยอดเขาพุ้นนะ ต้นอิหยังน้อ ต้นอันนี้คือหลาย สิได้ถามพ่อใหญ่อันนั้นอยู่ ต้นอิหยังนอ ตระกูลเบอร์รี่เบอร์ล่าเพิ่นนั่นละ ตระกูลเบอร์รี่เบอร์เลอร์ จักอิหยังหั่นนะ มาบ่ฮู้ ซุมฝรั่งดังโม่นี่เพิ่นบ่กินเห็ดนะ เห็ดเอาโซ่ไว้ซื่อๆ เต็มอยู่ โซ่เต็มสวนเด้ เขาเจ้าบ่กิน เพราะบ่กิน ฉันเอาไว้สวยงามว่าซั่น อันบ่แม่นใกล้เฮาดอกว่า แต่ว่าซุมหมู่เพิ่น เพิ่นเว้าให้ฟัง เอาไว้สวยงาม แต่ถ้าอยู่ใกล้ก็สิว่าไปกินอยู่ดอก บ่ได้อยู่ใกล้กันนะ หมู่พวกเขา ข้อยก็หาเก็บตั้งแต่อันเป็นดอกอีหลีว่ะ พุ้นน่ะ มันก็กำลังเป็นดอกไงช่วงนี้ โอ้ เป็นอันนั้นก็มี แต่เอาบ่เอาดอก ซุมที่มันสิเป็นอันยอดสิเหี่ยลงหั่นนะ เขาเอิ้นหยัง ดอกหั่นนะ เขาสิเอิ้นอันหมากมัน เอาเถอะ